ครัวคุณต๋อย ครัวคุณต๋อย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
ครัวคุณต๋อย
ครัวคุณต๋อย
ครับขอบคุณมากครับ
บายบายแบบนี้เออกระเริกกันให้เต็มที่มีความทุกข์ทิ้งไปมีปัญหาให้ถามมา
ถูกต้องถามมาเลยฮะพิธีกร
ใช่
Big Four ทั้งสี่เนี่ยสามารถตอบได้อยู่แล้ว
ครับ ครับเรารู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องของพวกเรา
ถูกต้อง เรื่องตัวเองไม่ค่อยจะรู้ครับจะรู้เรื่องอื่นหลายๆท่านถามกันมาบอกว่าเอ๊ะทำงานกันยังไงอันนี้ก็ขอนอกเรื่องนิดนึง
ครับ
ครับ
ก่อนเล่าให้ฟังตรงๆเลยว่าแต่ละคนก็มีภารกิจการงานยุ่งเหยิงกันหมดเอาจริงๆเลยนะเอาจริงๆตอบจริงๆ
ครับ
เจ็ดวันว่างบ้างไหม
ไม่ว่าง
ไม่ว่างเจ็ดวันไม่ว่างจริงๆนะไม่ได้พูดเล่นคือเจ็ดวันงานหมดเจ็ดวันว่างไหม
ไม่ว่างครับ
เจ็ดวันว่างไหม
ไม่ว่างครับ
ไม่มีใครว่างสักคนเลยเลิกรายการ
ไม่ใช่สิ
แต่เรื่องจริงเรื่องจริงไม่มีใครว่างแต่เราพยายามหาวันที่เรามาจอยกัน
ครับ
ครับ
ได้แล้วเราก็อัดเทปกันเพื่อมาทำรายการนี้ให้ท่านผู้ชม
ใช่แล้วที่สำคัญอยากจะพูดตรงนี้หนึ่งอันนี้หนูพูดมา
ครับอืม
ขอพูดจาก
ไม่น่าเชื่อเลย
ยังยัง
โอ้โหเอาคืน
เอาคืน
ยังยังยัง
อันนี้เอาคืน
เอาคืน
ยัง
ซีเรียสครับ
เออ
คือจริงจริงจริงจังเลยนะครับผมคือไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราทำไป
อืม ขนาดนั้นเลย
โอ้โห
ใช่
สองศูนย์สองศูนย์
คือเราพร้อมที่จะรับคำติคำชมนะครับแต่อย่างว่านะครับเราก็มนุษย์เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
ครับ
นะครับไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่บางคนอาจจะบอกเอ๊ะทำไมโก๊ะตี๋ชอบเอาแต่กินทำไมพี่ณวัฒน์อุ้ยชอบแกล้งพี่อ๊อ
เอาละ โอ้เอาแล้ว
นะทำไมพี่อ้อชอบกินคำใหญ่ทำไมอันนู้นอันนี้ทำไมอันนี้เราตั้งใจทำรายการเพื่อให้คุณผู้ชมมีความสุข
เออใช่
มนุษย์มีแค่นี้ครับมัน
ใช่
โอ้มนุษย์
เดินได้ทีละก้าว
ใช่
กินข้าวได้ทีละคำครับ
โอ้โห
ใช่ใช่ ใช่คือจริงๆจริง
มันไม่มีอะไรมากกว่านี้พวกเราก็มนุษย์เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราอยากจะทำให้ทุกคนมีความสุขเท่านั้นเองครับ
ใช่ครับ
อะไรที่เกินไปสำหรับท่านเชื่อผมเถอะมันเป็นการแสดงไม่ได้มีความตั้งใจอะไรเลยมันเป็นความแค่ความสนุกสนานสำหรับท่านและสำหรับถ้าเกิดมันจะมีอะไรผิดพลาดขึ้นมาจริงๆนะครับผมบอกตรงๆในฐานะผมเป็นเจ้าของรายการ
ครับ ครับ
โก้ผิดทั้งหมดครับ
จะจะ
โก้โก้โก้
ทำไมอย่างนั้นเล่า ไตรภพ
ผม
เออ
มันจะดีอยู่แล้วเทียว
ผม ผมผมขอให้โก้รับผิดทั้งหมดเลยคนเดียวครับจริงๆครับ
โอ้ ตายละ
อ่าสวัสดี
อ้าวหรือหรือคุณว่าเขาไม่ผิด
ผิดทำไมเขาไม่ผิดอ่ะหรือคุณว่าเขา
ผิดอะไร
สวัสดี
ไม่ผิดผิด
เออ
สวัสดีครับคนผิดแน่
ผิด
สวัสดีค่ะ
อ่ะ
วันนี้ที่เขียนมาอยากจะบอกเรื่องความสำเร็จค่ะ
อ๋อ
อืม
ความสำเร็จสูงสุดของคนคนหนึ่งคือ เมื่อแรกเกิดความสำเร็จสูงสุดคือการหายใจได้ด้วยตัวเอง
อืม
ตอนสองขวบคือเดินได้พูดได้
อืม
ความสำเร็จตอนสี่ขวบคือไม่ฉี่รดที่นอน
อ๋อ
พออายุสิบห้าถึงหกสิบความสำเร็จคือการเรียน
อืม
การงาน
อืม
ครอบครัว แล้วกลับมาใหม่ตอนหกสิบห้าปี
อืม
คือไม่นอนฉี่รดที่นอน
เออ
เอาเรื่องสำเร็จนะ
พออายุเจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าความสำเร็จคือจำคนในบ้านให้ได้
โอ้โห เออ อ๋อ
อ๋อใช่ใช่
อ๋อ
เออ
ใช่ใช่
เออ
พอความสำเร็จตอนอายุแปดสิบคือยังหายใจได้ด้วยตัวเอง
อื มเหมือนแรกเกิดเลย
จำไว้นะครับไม่มีชัยชนะใดยิ่งใหญ่เท่ากับชนะใจตนเอง
เออ
อืม
และจะหาผู้ใดยิ่งใหญ่ใดๆในอ่าจะหาผู้ยิ่งใหญ่ใดๆในโลกจะใหญ่ไปกว่าลงไม่มี
โอ
โอ้้ยเศร้า
โอ้โหอันนี้ดีมากอันนี้ดีมาก
อืม จริงนะอันนี้จริงจริง
อันนี้ดีจริงๆไม่มีใครใหญ่เกินโลงไม่มีนะครับ
สัจธรรม
ใช่เพราะว่าถ้า
ยังไงวันหนึ่ง
เขาใหญ่เกินลงเขาเขาเขาเผาไม่ได้
ยัดไม่ได้ยัดไม่ได้ วันหนึ่งยังไงเราก็ตาย
ลง
แต่เราจะอยู่ยังไงให้มันมีค่าต่างหาก
ใช่ฮะ
แล้วเวลาคำว่ามีค่าจริงไม่ใช่มีค่าเมื่อวาน ไม่ใช่มีค่าในวันพรุ่งนี้
ครับ
ครับ
มันต้องมีค่าที่นี่เดี๋ยวนี้ในปัจจุบันครับทำปัจจุบันให้ดีที่สุดการมีค่าในปัจจุบันจะสร้างค่าอื่นเพิ่มเติมไปอย่างเช่นวันนี้
ครับ
แต่แต่
ที่เขาถามมา
น่ะมีเขาบอกว่า
แต่บางบางบางคนชอบพูดนะครับว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดทำวันนี้ให้
อืม อืม
ครับ
ดีที่สุด หนูไม่ทำวันนี้ให้ดีที่สุดหรอกครับ
อ้าวทำไม
ยังไงครับ
เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีอะไรทำ
<laughs>
แต่เขาถามมา เขาถามมาว่า
ถามมานี่
จะทำยังไงให้ชีวิตของเราอยู่ยืนยาวแล้วมีความสุขได
นี่
้
เห็นไหม
นะครับ
คุณณวัฒน์จัดการเลยช่วยเขา
ครับวันนี้นะครับเราไปเอาความรู้มาจากโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ผสมผสาน
ครับ
เรามีหนึ่งเขาเรียกว่าอายุวัฒนะสำหรับคนสูงวัยหรือคนไม่สูงวัยก็แล้ว
อ่า
อ่างั้นถอยไปเลย
แต่
เดี๋ยว
นะครับ
สูงวัย
จะทำให้จะทำให้ไง
สูงวัย
นั่นก็คือกระชายดำดองน้ำผึ้งครับวิธีการทำนะครับให้ไปหากระชายดำที่แก่ๆมานะครับนำไปตากให้แห้งหลังจากนั้นนะครับนำมาบดให้ละเอียดหรือถ้าบดไม่ได้ก็นำใส่เครื่องปั่นให้ละเอียดแบบที่เห็นตรงนี้
น้ำผึ้ง อ่า
สัดส่วนนะครับใช้กระชายดำห้าร้อยกรัมหรือครึ่งกิโลกรัมนั่นเองง่ายๆนะครับเมื่อได้มาปั๊บนะครับนำขวดโหลที่มีฝาปิดมิดชิดนะครับใส่ลงไปผสมน้ำผึ้งในสัดส่วนเท่ากันห้าร้อยซีซีนะครับซึ่งใส่ลงไปแล้วเนี่ยประมาณครึ่งลิตรแช่เอาเก็บเอาไว้นะครับทิ้งไว้อย่างน้อย สิบถึงสิบห้า วัน
ครับ
หลังจากนั้นนะครับลักษณะหน้าตาก็จะเป็นอย่างที่ในโถนี้ เวลารับประทานเขาบอกว่าสรรพคุณดีนักเชียวนะครับเป็นยาอายุวัฒนะชะลอความแก่กระตุ้นระบบประสาทบำรุงประสาททำให้ร่างกายกระชุ่มกระชวยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ รักษาอาการตายด้านอ่านตามที่เขาให้มานะครับใช้เป็นยาอายุวัฒนะบำรุงฮอร์โมนได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะฮอร์โมนเพศชายวิธีรับประทานครับหนึ่งช้อนโต๊ะทุกวัน ในเวลาก่อนนอนนะครับจะได้ผลสุขภาพเป็นยาอายุวัฒนะที่ดีอย่างยิ่ง
อันนี้คือยาอายุวัฒนะสำหรับคนอายุยืนที่อยู่แถวแจ้งวัฒนะ
ครับ
เข้าใจนะเข้าใจนะ ยาอายุวัฒนะสำหรับผู้ที่อายุยืนที่อยู่แถวแจ้งวัฒนะ
ครับ
อะไร
แค่หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะฮะ แล้วก็
นี่หนึ่งช้อน
อ่าหนึ่งช้อนหนึ่งช้อน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ทำไม
ทำไมครับ
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
อะครับอา
ไม่เอาไม่เอา
แต่เขาบอกกินอายุยืนนะ
กลัวไม่ใช่กลัวไม่ได้ผล
เจ้าทั้งโลก
กลัวไม่ได้
เขาบอกให้ค่อยทยอย
นิดเดียวพอนิด
เออทยอย
กิน
เดียวพอ
มัน
โอ้
มันนี่เลย
ยค่อยๆกิน
นะฮะ
ไม่เอา
ค่อยๆกิน
ก่อนนอนวันละครั้งทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงระบบประสาทดีฮอร์โมนคงที่และทำให้เรารู้สึกว่าระบบประสาทนั้นเรามีความทรงจำที่ดี
อ่ะลองอ่ะลอง
รสชาติดีรสชาติดีรสชาติใช้ได้เลยรสชาติใช้ได้
ด้วย นะครับทำเองที่บ้านได้นะครับ
อืม
เฮ้ย
ยังไงฮะ
อือหือ โอ้โหไม่น่ากินเลยไม่น่ากิน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เออเออเฮ้ย
เลยโอ้โห
แค่จิบ
บำรุง
แค่จิบมาเลยเหรอ
บำรุงฮอร์โมนเพศชาย
อืมเอาเนี่ย
นะครับ
โอ้โห
เอาเนี่ยเอาเนี่ยเอาเนี่ย
ตายแล้ว
ช่วยเพิ่มสมรรถนะทางเพศ
ตายแล้ว ไม่น่าไม่น่ากินเลย
เขาไปเที่ยวไหนกันเนี่ย
มาได้มาได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไป
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
ตายแล้ว
ไม่น่ากินเลย
เดี๋ยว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 
ท่านผู้ชมครับลองไปทำดูมันจะมีประโยชน์กับท่านจริงๆ
พี่
โอ้
ชีวิตท่านจะดีมากๆเลยสำหรับกระชาย
นี่ เมื่อกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงนี้นะครับฮะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรครับ
มันได้ผลขนาดนี้เลยเหรอ
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ย ฮัท
เออ
ฮัท อย่าพลาดนะฮะลองทำดูอันนี้โรงพยาบาลการแพทย์แผน
โอ้ยตายแล้ว
สุดยอดมาก
ไทยและ การแพทย์ผสมผสานเขาบอกมาพักตรงนี้สักครู่พบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนและเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของร่างกาย
เยี่ยม โยโย่
เดี๋ยว
สักครู่เดียวครับ หมี่ปูผัดผงกะหรี่ครับ
Perfect มันคือสุดยอดแห่งรสชาติ
อร่อยมากๆอร่อยสุดๆ
อันนี้อร่อยจริงๆไม่จะบอกว่ามันมันอร่อยทุกอย่างแม้กระทั่งอยากกินต้นหอม
ก็ยังอร่อยจริงๆ
อืม
ครัวคุณต๋อย
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีมากกว่า
สวัสดีครับ
ครับ Hello YouTube
ครับผม ห้า
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
ครับ อ่าด้วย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 
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืมอย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
เออไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับ
อ่า
ครับ
ติดตามเราได้ทาง YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผม
เออ เอ
หนึ่งสองสาม
อ
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
อัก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 นี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมาโดนมา
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
เออ
ตามกันแล้วกัน